มื้อนี้ไปตลาดไทมาค่ะ ได้เห็ดระโงกมาแกง ตามมาเบิ่งค่ะ ว่าเห็ดระโงกตลาดไทแกงออกมานี่สิน่ากินส่ำใด เริ่มต้นด้วยการล้างน้ำให้สะอาดค่ะ มื้อนี้โชคดีค่ะ ได้เห็ดที่แม่ค้าเพิ่นล้างสะอาดแล้วเนาะ เราก็แค่เอามาล้างเพิ่มเติมอีกเล็กๆน้อยๆ ล้างไปก็สำรวจไปค่ะว่าเป็นเห็ดที่กินได้ทุกอย่างทุกดอกหรือเปล่า นี่แหละพี่น้องเพิ่นล้างแบบสะอาดพร้อมแกงแล้วค่ะ เราแค่เอามาล้างเพิ่มเติม เพื่อมีดินมีหยังหลงเหลือเนาะ ถ้าล้างบ่สะอาดเนี่ยติดขี้ดินมาเนี่ยกินบ่แซ่บเลยค่ะ ล้างเห็ดแล้วแล้วเนี่ยก็มาตั้งหม้อต้มน้ำให้ร้อนเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาเห็ดใส่ลงไป ตำพริกกับหอมแดงใส่กัน แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อค่ะ แกงเห็ดนี่สิบ่ค่อยมักเผ็ดนะพี่น้องบ่ต้องใส่พริกหลาย ปิดฝาหม้อรอให้เห็ดสุกค่ะ ใช้เวลาประมาณ สองสาม นาทีพอ มื้อนี้สิแกงใส่ยอดมะระ มียอดมะระแมงลักแล้วก็ชะอมค่ะ แกงออกมานี่หอมๆเลยพี่น้อง ตอนนี้เห็ดเริ่มสุกแล้วค่ะ มาปรุงเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไปสองทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ประมาณครึ่งทัพพี ผงนัวค่ะ ปรุงแค่นี้ก็แซ่บแล้วเนาะสำหรับแกงเห็ด บ่ต้องปรุงอิหยังมากมาย ปิดฝาหม้อสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ลองชิมเบิ่ง หน้าตาน่ากินคักพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก ลองชิมเบิ่งค่ะ ยังบ่ค่อยนัวปานใดค่ะ เติมเกลือลงไปอีกเล็กน้อย หลังจากที่ชิมได้รสชาติที่ถูกใจเจ้าของแล้วเนี่ยก็เอายอดมะระใส่ลงไปค่ะ ยอดมะระสิให้ความขมเล็กน้อยแล้วก็ให้กลิ่นหอม สิเข้ากันกับแกงเห็ดคักเด้ ผู้ใดบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ รับรองว่าแซ่บอีหลี ชะอม ใส่ลงไปค่ะ งามงาม ชะอมอยู่ตลาดไทยนี่ออนซอนค่ะ งามแล้วก็ราคาถูก ยี่สิบบาทได้มัดบักใหญ่เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยแมงลัก ให้กลิ่นหอมๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดระโงก ใส่ยอดมะระ ชะอมแล้วก็แมงลัก กลิ่นหอมๆ รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อ ไผอยากกินนำ ท้ายคลิปขอบคุณทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปค่ะ เห็ดระโงกขาวนี่ดอกใหญ่คักเด้อพี่น้อง แกงออกมานี่แซ่บถูกใจคักค่ะ